มาทำเมนูหรอยๆติดใจกันยกบ้านกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอนจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูไข่ตุ๋นกระทะทรงเครื่องกัน สูตรนี้ใช้กระทะแค่ใบเดียวก็สามารถทำเมนูนี้ได้หรอยๆแล้วค่ะ เริ่มด้วยมาผัดเครื่องกันนำกระเทียมสับมาผัดในน้ำมันให้เหลืองหอม ตามด้วยเห็ดหอมแห้ง ก็ตามด้วยหมูสับลงไป เพื่อนๆจะใช้เป็นหมูสับหรือว่าจะใช้เป็นไก่สับก็ได้นะคะ เลือกใส่ตามความชอบ หมูสับสุกก็ตามด้วยเนื้อกุ้งลงไป ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสน้ำมันหอย แล้วก็ตามด้วยพริกไทยขาวป่นลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดเครื่องทุกอย่างให้เข้ากันให้สุกดีเลยค่ะเพื่อนๆ ผัดเครื่องเสร็จแล้วจากนั้นก็ตักขึ้นพักไว้ก่อน ใส่กระทะใบเดิมเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป 400 ml ปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซอสปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา พริกไทยป่นเล็กน้อย จากนั้นก็คนเครื่องปรุงให้ละลายเข้ากัน วันนี้แอนใส่ไข่ไก่ทั้งหมด 5 ฟองค่ะเพื่อนๆ ตีให้เข้ากัน แล้วก็นำไข่ไก่ที่ตีไว้เทลงไปในน้ำซุปของเราได้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆใช้ไฟอ่อนเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ช่วงระหว่างเทไข่ให้ใช้ตะหลิวคนไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาตุ๋นด้วยไฟอ่อนใช้เวลาทั้งหมด 10 นาที ก็จะได้ไข่ตุ๋นแบบฟูๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นำเครื่องที่เราผัดไว้เอามาราดลงบนไข่ตุ๋นของเราได้เลย จากนั้นก็ปิดท้ายด้วยกระเทียมเจียวหอมๆ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมซอย เหยาะพริกไทยป่นลงไปเล็กน้อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ กับเมนูไข่ตุ๋นกระทะทรงเครื่อง สูตรนี้บอกเลยว่าไข่ตุ๋นนี่เนื้อเนียนนุ่ม ทานพร้อมๆกับเครื่องที่เราราดลงไปบนไข่ตุ๋นแบบนี้ บอกเลยว่ามันหรอยมากๆค่ะเพื่อนๆ เป็นอีกเมนูหนึ่งถ้าเพื่อนๆได้ลองบอกเลยว่าหรอยติดใจแน่นอนค่ะ